วายป้มกระรุ่มโร ทำไมนี่ติดรังกันไปแล้วเห็นพวกรังมาก้องรังพวก นั้นมาแล้วมาเอากันแล้วเลียนแบบกันแล้วที่ยัน เอากันแล้ววายป้มแบบส่งมาจวน แหล่แหล่ วายรุ่มโรแล้ววายนวดวายโครก็ไม่โกนกันแล้วที่ยัน <laughs> ได้ซ้ำซี่มาพูกคอเขา <laughs> ได้ซ้ำซี่พวกคอพวกมือปลาเส้น น่าว่าเป๊ะโอ้เหลือนตำนุ่นเลย <laughs> ทำขันตายอง มัดบามัดไหนนักแรกตายอง ไปกันไว้นักหน้า ห้องดีๆเดี๋ยวไปแช่แหมเอาไอ้กาวไอ้ตะกาว ก้องปะนั่นนี่อาราบาตตัวแหละ คิดว่ากูก้าวไปนู่นไอ้ควนดงลึกนู่นอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ยังไปพบเลย <laughs> ไปเอฟปี้เลยควนนู่น โอ้มาแต่ว่าโรมหรืออะไร ห้ามกูก็ไม่แรงแล้ว นี่ไม่รู้งามตรงไหนไม่รู้จะในหาตรงไหน ต่างยิ่งต่างชายเธอเข้ากันหมด เอาแหละ แล้วนายเท่งที่บ้านนั้นอยู่กันกี่คน พ่อเหมือน20ครับ รายได้วันละเท่าไหร่ วันนึงก็20-30 บาท กินกันพอเหรอพอท่วมท่วมเอาท่วมท่วมลาวเอาท่วมลาว20 คนครับ ลูกนายเท่งกี่คนนะ โลก17ครับ17ครับ20ใครกี่คนอยู่กัน20โลก17 18ผม19เมีย20แม่ยาย20เมียน้อย อะไร อะไร20เมียน้อย ลูกกี่คนนะ17ครับ18ผม19เมีย20แม่ยาย21เมียน้อย20เมียน้อย แล้วไม่21เมียน้อยเหรอ20เมียน้อย อ้าว20แม่ยายเลย21สิเมียน้อย20ก็ แม่ยายเมียน้อยผมก็ <laughs> บัดเสียพี่นี่จังแหละกูตายห้องมัน มาพาเปรตตามหลังเถียตายห้องมัน อะไรได้กับแม่ยายอ่ะแม่ยายก็เป็นไม้อยู่นานเลยครับ อันนี้ผมไม่ดูกัน แกเป็นไม้อยู่จานแหละ แต่วันนั้นผมเมา แต่เมาการเมืองเนอะ แม่ เมาแล้วกันเลยก็ผม หลงข้าวไปแล้วในห้องแกแล้ว ถ้าแกว่าใจไอ้เทงอ่ะข้ามาใจอ่ะผมลงห้องไปเมา ฮักอะไรเมาเลย ผมข้าไปถึงยืนเลยเห็นแกไม่แรงร้อย ผมหนังลงข้าง แกไม่แรงร้อย ผมนอนลงข้าง แกไม่แรงร้อย ผมกอดแล้วผมปาดแกไม่แรงร้อย ตั้งแต่กอดผมการผมโยนแม่ย่ายได้รับบอล แม่รำคาญไอ้เปรตนี่ตายห้องไปนะ มัดที่คนมือเนี่ย โอ้แม่ย่ายนี่ก็บอกเพื่อนออกกูมากูไม่จะปิดไว้ นี่เราคนเล่นแม่ย่ายเลยจะปิดกันปิดว่าแม่แต่ชัดเลยนั้น กูมากูเจ้านะใจเหมิมแล้ว ไอ้กูใจเหมิมแล้วกูเอาไปอะใจเหมิมแล้ว บอกไปอะ เอาละแล้วที่มานี่ใครเป็นนายช่างใหญ่ ผมกับ เอาดันเข้าไป ไม่ใช่ว่าปันเล่นเห็นหรือ นายช่างใหญ่ปรือมัวนายช่างใหญ่อะไม่ใช่นายช่างใหญ่อะเนี่ย ปันกับดินกับกูคนหาบดินคนดินนะ ปันตะปูนทับตะปูนกูคนกวนปูนแหละกูไม่ใช่นายช่างใหญ่อะเนี่ย ช่างใหญ่ปรือมึงคนกวนปูนนะแต่ไม่กวนปูนแหละปันนะพี่อะไรกูไม่ใช่ช่างใหญ่อะเนี่ย เจ๋งมาถึงฮะ และพระราชธิดานารี หน้าตาทุกแสนจะดีใจแม่ยอดใหญ่ กัลยาเธอก็ก้ามาใจ ตาต่อตายามประสบผ่านพบพัก ใจน้อง และบุญนักคนดี เธอรักพี่เมีย พอตอนตาไปประสบปรับสายตาใจและนู่นางใน งาลูบล้อตาทุกแสนจะบอใจ วิจิตรกร พะยะค่ะ
วิจิตรกรเนี่ย ปั้นรูปอยู่ได้กี่ปี
5-6 ปีไปยังไง
ชำนาญพอแล้วนะ
พอจะไปได้ไปยังไงฟ้าหญิง
นึกว่ารูปพระราชบิดานี้ปั้นได้ไหมจ๊ะ
ยังไม่มั่นใจเลยไม่แน่ใจไปยังไง ใช่อะน้องที่ไม่มั่นใจแน่ใจนะฮะเมื่อปั้นมาเวลาตั้ง5-6 ปีแล้วค่ะ เพราะผมไม่เคยปั้นมาก่อนครับพี่สาว อีตะวันกูปั้นได้ ไอ้หน่อย ไอ้หน่อย อีตะวันกูปั้นได้ ไอ้หน่อย อีตะวันกูปั้นได้ ตื้อย้วยเหน่งเหน่งติ จาดปั้นหายเหลือเนี่ย อันดับปันกับดินเนียงเนียงเงี้ยเนี่ยทำมือทำตีนก็ ว่มนี่ปันหายเลย คลิ้งคลิ้งมันลุกนู่ตั้งโกกมันต้องทำข้อ คนไหนอยู่มาอึงอ่าง อันเมื่อกับอึงอ่างดูป่า ละมันรองพ้อง อึงอ่างดูป่ามันรองมึงว่ามันรองอะไร คนว่าอึงอ่างรองอ่างรอง แต่มันรองภาษามันนั่น น้ำน่องน่ะมันนกมันรองเรือมันท่ามกันหรอก ท่ามมาเรือแต่มันรองว่าท่ามกัน มันท่ามกับมันแกลงกว้างอะไรที่นะ เวลามันรองว่าไอ้ตัวนึงว่าไปไหนอ่ะ ไอ้ตัวนึงว่าไปบ้านป่า ไอ้ตัวนึงว่าตอบโลกมาแล้วนะ ไอ้ตัวนึงว่า สร้างอึ้งอ่างก็มันโรยเตะไอ้ออกเลย โอ้คนเราอยู่ต้องคนกว่าเลยนี่ ไม่คนกว่ากำเรือหรอกเลย อันมึงไปตามพวกกว่ารั่งเลยแต่รำเท่งโพเมียมจำโรน แต่มาคนกว่าไปลูกประจันนั่นแหละไม่ได้นากูที่หรอกพวกกว่ารั่ง รำเท่งโพเมียมึงทำมาโรมึงคนกว่าเรือ ผมไม่เพจมันเห็นเพจเต้นไรมาวันนั้นโพนี่เมีย อ๋อก็ท่านสังเกตเลย สังเกตเรือสังเกตว่าถ้าตัวน้อยคบค่อยตัวนั้นเมีย ตัวน้อยคบคุยตัวนั้นโพฮะ เรืออะไร
และจะมีวิธีใดบ้างที่จะปั้นรูปราชบิดานี้วิจิตรกร
ก็ฝ่าบาทไปเห็นทางใดไปอย่างฝ่าบาทไม่เคยปั้นมาก่อน ปั้นแต่รูปสามัญชนเท่านั้น
ที่จะปั้นรูปกษัตริย์ที่มีเครื่องกุกูพันนี้ฝ่าบาทไม่เคยปั้นมาก่อนเลยพะยะค่ะ
แล้วมีวิธีใดบ้าง
มีวิธีใดบ้างนะวิจิตรกรที่พอจะทำได้ตามความประสงค์ของพระธิดาเนี่ย
นั่นแหละ มีวิธีใดบ้างล่ะน้อง มันมีวิธีเดียวเท่านั้นพะยะค่ะ
วิธีไหน
มงกุฎนี่แหละพะยะค่ะ ให้ชัดเจนแล้วฝ่าบาทจะเอารูปนั้นแหละ ไปตั้งเขาแล้วปั้นตามรูปถ่าย แต่มันช้าตอนนั้นพะยะค่ะฟ้าหญิง
ถึงจะช้าสักแค่ไหนก็ช่างเถอะ ให้รูปพระราชบิดาสำเร็จเท่านั้น
พะยะค่ะ ฝ่าบาทจะพยายามให้สำเร็จตามความประสงค์ของฟ้าหญิง
ขอบใจนะ
แต่ก็แรงกันนิ่มนวลอากวัก
ขอบใจนะ
อะไรเนี่ย พวกเมียก็แล้วเป็นพวกเมียก็แรงเลยนะ
พี่จะไปตลาดหรือคะ
เนี่ย เราอันเข้าไปได้แล้วเขาเนี่ย พวกไม่รู้จักที่อายุก็รู้5 คนแล้วเขา เดี๋ยวเขากับพวก ไม่รู้เข้าไปไหนเนี่ย อันเข้าไปได้แล้วเขาเนี่ยเขากับพวกเขา ไอ้คนแรกกันนะกวางพี่น้อง น้องไม่ไปตลาดนะน้อง
ค่ะฉันจะไปจ้ะพี่
ไอ้หัวอะไรอะเจ๋งปฏิตายออกเหมือน ตอนหน้าพระราชาเขาได้ยินเหตุ กูกดไม่ได้ก็ไม่แรงเปล่าหรอก โย่ผมแม่ปลำทอดกูแรงเลยเยียดตัวหรอ นั่งมือมาแล้วคนบ้าตรงแล้ว แต่คนบ้าอย่างเงื้อเลย
และพระราชธิดา นาจะสมัครจะรักชัย นู่นนางนายอำซับกลับกอง องค์กษัตริย์สตบประกอบใจ ที่สมปรารถนาพระธิดา น่าจะได้ตามความต้องการ
เอาละเราขอบใจนะ ที่จะสำเร็จตามความประสงค์ของพระธิดาฟ้าหญิง มาเล็กพยาคา ไอ้นางทั้งสามคนนี้ไปพักนะ แล้วก็เริ่มเตรียมตัวได้เครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วง
พยาคา
เริ่มปั้นได้แต่บัดนี้เป็นต้นไป
พยาคา
เอานำเข้าไปพักเชิญนายไปพัก
มาเขาก็นำนาตาสามนายให้มาพัก งากระซับซักความประนัง เท้าประทับอยู่ปรางสี ไม่คืนนั้นในแววตานิมนารี มาทุกใจจีแล้วงามทรัพย์เธอนอนหลับกามิลง ปะปิดตาเนื้อเย็นแหลนมาพี่ ใจน้อง แม่นารีและใจว่า ความที่เธอประสงค์ เพียงแต่พอเห็นปักและนึกรักหน้านงจะนอนหลับและไม่ลง เห็นหน้าใจ โถ่เอ้ย นี่หรืออำนาจแห่งความรัก พอจะสอบสายตาวิจิตรกรครั้งเดียวเท่านั้น เขามีอะไรเหรอที่ทำให้หญิงรักเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรหญิงรัก แต่ทำไมหญิงรักเขาล่ะคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะ นี่หรืออำนาจแห่งความรัก มีอานุภาพถึงขนาดนี้เท่าหรือ ปิดตาเราไม่ได้เห็นหน้าเขา เฮ้อก่อนมีอะไรนะที่ดีเนี่ย หญิงรักก่อนจนถอนตัวไม่ขึ้น เขาต่างชั้นไกลไปอย่างฟ้ากระดิน แต่ทำไมหญิงไปรักเขาล่ะ ฮะ หรืออำนาจแรงกรรมเก่า ทำไมหญิงรักเขา ช่างเถอะใครจะว่ายังไง หญิงจะพยายามทอดสะพานให้วิจิตรกร สักวันหนึ่ง หญิงจะได้อยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนของวิจิตรกรถึงแม้เขาจะเป็นคนขั้นต่ำก็ช่าง ความรักไม่มีพรมแดนใดๆขวางกั้นใช่ไหม ความรักมีอานุภาพ สามารถอาจจะรักกันได้ทั้งนั้น ความรักไม่จำกัดชั้นวรรณะ
อานุภาพแห่งความรัก พึงประจักษ์เข้าครั้งนี้และนารีอำทรัพย์เธอก็นอนไม่หลับเลย นึกถึงแต่วิจิตรกร แสนจะรุ่มร้อนน้ำพระทัยและตั้งยอดใหญ่นางแก้ว แล้วจะตาแววตา แววตา คุณผู้ชมที่เคารพครับ เราจะนำมาพบอีกนครนครหนึ่งครับท่านผู้ชม นครนี้เราไว้ชื่อว่าสันติธรรมนคร พระเจ้ากรุงแสงสุตินและพระนางเจ้ากลิ่นมาลาได้พิเศษเสวยสวรรค์ราชสมบัติ แต่อยู่มาพอพระนางเจ้าตั้งท้องตั้งครรภ์2 เดือน พระเจ้ากรุงแสงสุทินได้ตัดช่องน้อยจากพระนางไป พระนางได้บริหารกิจการนานแผ่นดินแทนพระสาวมี วันหนึ่งนั้นพระนางได้คลอดลูก เป็นพระธิดาฟ้าหญิงให้พระทินนามว่าสะอาดเลขาครับท่านผู้ชม และเมื่อพระนางเจ้าคลอดลูกได้1 เดือนเท่านั้น คืนหนึ่งนั้นพระนางเจ้าเนรมิตพิสดาร และตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้พระนางเจ้าร้องห่มร้องไห้พร้อมพระธิดาฟ้าหญิง พระนางเจ้าเนรมิตประการใดเรื่องอะไร โปรดพระคุณท่านติดตามชมต่อไปนะครับจากข้าพเจ้าผู้เสนอในนิยายเรื่องนี้ครับท่านสวัสดี นับเป็นวันหรือเป็นปีที่จนมีสาว เมื่อพร้อมลูกสาวและสาดเลกา นานาสุดาสมน เป็นทุกข์ใจและถึงทรงฤทธิ์พระบิดร เมื่อจากจร หน้าตาไม่คืนหลับไม่กลับมา แม่เศร้าใจแล้วอะไรซะยิ่งหนัก พร้อมลูกรักและคิววาน คือเจ้าสาดแหลกา แม่นาเนรมิตพิสดารถึงพระราชบิดา ว่ามาร้องไห้ร้องไห้ หน้าต่อหน้าประมาณตอน ก็ต้วนมุนและพระคุณตะร้องไห้ เรา
แม่ยังจำได้แล้วป้าโม พระทรงร้อง นี่เลยลูก เป็นเนรมิตที่พิสดารนับแต่พ่อเจ้าตาย แม่คลอดลูกได้1 เดือนแม่เนรมิตพิสดาร ว่าพ่อของเจ้านะมาร้องไห้ต่อหน้าแม่เป็นเปรตตายและไม่ตกนรกพ่อจะบอกว่าอย่างนั้น ภาพที่แม่เห็นนั้นเป็นเปรตแก้ผ้าไม่มีผ้านุ่งไม่มีผ้าห่ม และท่านบอกว่าอาหารที่จะเสวยก็ไม่มีไปอยู่ในนรก ร่างกายผอมโซมีแต่หนังหุ้มกระดูก ร้องไห้ต่อหน้าแม่ข้าเสด็จแม่ และพ่อจะบอกว่านึกว่าลูกที่ในท้องเขาพระนางนี้ เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายลูกจะได้บวชได้เรียนที่จะได้พึ่ง เป็นผู้หญิงพระนาง ที่จะต้องตกนรกอีกนาน พระนางจ๋า ตาสงสารพี่ ช่วยทำบุญอุทิศไปให้พี่เถอะ และแม่ก็ ถวายผ้าป่าเป็นพระองค์จีวรและทอดกฐินเป็นพระองค์จีวรอุทิศส่วนกุศลให้พ่อ ของลูก และทุกวันทำพระวนา8 ค่ำ 15 ค่ำ แม่ก็ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อเจ้า นับตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ได้17 ปีเต็มๆ พ่อจะไม่เคยกลับมาบอกแม่เลยว่า อาหารหวานคาวนั้นได้ทรงเสวยแล้ว ผ้านุ่งผ้าห่มสบงจีวรที่แม่ทอดกฐินได้นุ่งแล้วห่มแล้ว เปรตพ่อจะไม่เคยกลับมาบอกเลยลูกข้าเสด็จแม่ ทำไมนะเสด็จพ่อนะตายและไม่ตกนรก ลูกก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อ เสด็จพ่อไม่เคยกลับมาบอกเลย
ครับใจที่ไม่มาบอด
นั่นแหละ
ครับ
แปลก
เวลาที่มาไม่ได้กินนั่นมาบอดได้ พอได้กินแล้วใจที่ไม่มาบอด
นั่นแหละสิ
ครับ
แปลกแปลก และดิฉันก็สงสัยนะนายปราบ
แม่จงใจหรือไม่จาม
ฉันสงสัยว่า ทูลกระหม่อมไม่เคยทำบาปอะไรเลย เมื่อครั้งพระองค์มีพระชนอยู่ ทอดกฐินส่วนพระองค์ทุกปีเป็นประจำ ถวายผ้าป่าเป็นประจำชักชวนบรรดาประยุรญาติ พระองค์น่ะเป็นผู้ที่เคารพต่อศาสนามาก
ครับ
และทุกวันทำสวนา8 ค่ำ 15 ค่ำนี่บนพระสงฆ์องค์เจ้ามาถวายสังฆทานในพระราชวัง เป็นประจำและทำไมทูลกระหม่อมไปตกนรกในปราบ
ครับเปรตเปรต เย้ยที่ตายเลยไปตอดนรก
นั่นแหละสิ
ครับ
ชาตินี้ทูลกระหม่อมทำแต่บุญเท่านั้น ถ้าไปตกนรกจริงน่ะ เวรอะไรทั้งทูลกระหม่อมนะ
ครับไม่จะวินเลย
หรือว่าแรงกรรมเก่าของทูลกระหม่อมในตามทันในชาตินี้ ได้สร้างมาแต่ชาติกนอน
ครับ อาจจะเป็นไปได้ เป็นตัวเล่นกำเก่า
นั่นแหละ
ครับ ชาตินี้เราไม่ตามจริงแต่ชาติก่อนเราตามไหมอันนี้กรรมมันมาตามตั้นนะกรรมมันแล้วไปจักไปตอดนรก
นั่นแหละ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้เราก็สงสัย
ครับ
ว่าทูลกระหม่อมไปตกนรกจริงไหม ถ้าไปตกนะตกเพราะเหตุอะไร ตกนรกอยู่ขุมไหน และนรกมีจริงไหมถ้ามีนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ นี่เพียงแต่ก็เล่นกัน ว่าคนที่ทำบาปมันไปตอดนรก คนที่ทำดีทำบุญขึ้นจาวัน
นั่นแหละ แต่มันจะมีจริงไหม
ครับ
ฉะนั้นน่ะฉันต้องการจะให้หาคนน่ะประกาศหาคนไปเมืองนรก ให้ไปถามเสด็จพี่ ว่าตกนรกอยู่ขุมไหน กรรมเวรอะไร สบงจีวรที่ทอดกฐินได้นุ่งห่มแล้วหรือยัง อาหารหวานข้าวที่ถวายสังฆทานได้เสวยแล้วหรือยัง
ครับ
ให้คนเดินทางไปนรกถ้าใครไปเมืองนรกได้ เมื่อเจอพระองค์แล้วก็ให้เขียนจดหมายบอกมาว่า ได้รับแล้ว ได้นุ่งแล้วห่มแล้ว
ครับ
เพราะลายพระหัตถ์ของทูลกระหม่อมนี้ฉันจำได้
ครับ เอาแม่จำลายพระหัตถ์ได้ดี
นั่นแหละ ฉะนั้นประกาศหาคนไปเมืองนรกให้ประกาศในนายปราบเนี่ย ไปประกาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและหนังสือพิมพ์
ครับ
บอกว่าถ้าผู้หญิงไปเมืองนรกได้ ดิฉันจะแบ่งสมบัติให้กึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าผู้ชายไปเมืองนรกได้ ฉันจะยกพระธิดาฟ้าหญิง สะอาดเลขาให้กับผู้นั้น และจะมอบบ้านมอบเบอร์ให้กับผู้นั้น
ครับ
ให้นายปราบประกาศแต่บัดนี้
ครับต้นล้นครับ ผมจะเป็นรายการโฆษณาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง
นั่นแหละ
และนั่งชื่อพิมพ์ทุกรายวันฉบับ ว่าถ้าใครมีความสามารถเดินทางไปนรกได้แล้ว ไปถึงพระเจ้ากรุณ ถ้ามาตันไปตอดนรอดนั้นตอดอยู่กุ้มไหน เวนอะไรที่ตันตอดตอดเพราะอะไรอะไรตีกับ แล้วให้ผู้ที่ไปถึงนั้นนำจดหมายของท่านหมายพระนางเจ้า และพระนางเจ้าถ้าคนยินจะแบนเมื่อนึกถึงนึงนั่นแหละ ถ้าเป็นผู้ชายจะหยดปฏิดากว่ายินและหมอดบ้านหมอดเมื่อไหน ค่ะกลับได้กับต้นล้น วโยตาระพระสวนีจุริยาต นางกราตาพระประธิดา ในอุรากมอง อยากจะรู้เรื่องและทราบเรื่องวงประทอง นับตั้งแต่น้องในรามิตนาบิสาดา ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ปีมีครา ตูนู หัวงำซับและเธอเศร้าโศก นึกแล้วน่าสงสาร เตรียมเทียบเวลา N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  เวลา 8 นาฬิกา ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนครสันติธรรมนคร กระจายเสียงจากกรมรักษาดินเหนียว ความยาวคลื่น7 กิโล 2 กรัม ต่อไปนี้โปรดฟังข่าวไปในประเทศ หัวข้อข่าวพอจะสรุปได้ดังนี้ ข่าวในมลนมหาราชวังจิตรลดาละโหตานรุ่นอรุณวันนี้ พระนางเจ้าและประยุรญาติข้าบาทราชบริพารและพระธิดาควาหญินได้ตดหล่นเป็นมติเป็นเอกฉันท์ ตามที่พระนางเจ้าเนรมิตเห็นพระเจ้ากรุณว่าเป็นเปรตแก้ผ้า มาขอชวนกุศลจากพระนาง และพระนางก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลพร้อมพระธิดาฟ้าหยินมาเจริญวันชนะจ๋าขึ้นมาก็ทำแต่บุญเท่านั้น17 ปีผ่านมาเปรตนั้นไม่เคยกลับมาบอกว่า หน่วยทานได้รับแล้วผ้านุ่งผ้าห่มได้นุ่งแล้วห่มแล้ว จึงพระนางก็สงสัย ว่าพระเจ้าคุณนั้นไปตดนรกจริงไหม ฉะนั้นประกาศหาผู้คนไปเมืองนรก ถ้าใครไปถึงแล้วรู้แล้วให้กลับมาบอกว่าพระเจ้าคุณไปตดนรกอยู่ขุมไหนตดเพราะอะไรทำไมจึงตด
ถ้าใครไปถึงเป็นผู้หญิงท่านจะแบ่งสมบัติในครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายท่านจะยศปฏิดาคว้าหญิงและมอดบ้านมอดเมืองง่าย ฉะนั้นใครที่มีความสามารถไปเมืองนรกได้มารับอาจารย์ด้วยตนเอง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ประชาชนงานคือเงินเงินคืองานข้าราชการงานคือความสุขของประชาชนและประเทศชาติ เราช่วยกันรักษาพื้นแผ่นดินถิ่นไทยเอาไว้และรักษา ประชาธิปไตยของเราไว้จวบจนชีวิตเราหาไม่ ชาวไทยที่เคารพ โปรดให้ท่านนึกอยู่เสมอว่า น้ำมันทุกหยด ให้เรานึกว่ามันมีประโยชน์ เราชาวไทยจงช่วยกันประหยัด จบข่าวไปในประเทศ และวิทยุก็ประกาศ ตัวพระราชอาณาจักร เมื่อไม่ผู้ใดใครบากปากมารับภาษา หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวไปตัวปาราแล้วตั้งนิทาจะเติมต่อก็นิทาน ว่าก็นิทานตั้งนิทานแล้วจะเติมต่อ